大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป.3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะภาษาจีนนะคะ มาพบกับเหล่าซือลี่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเตรียมความพร้อมนะคะ快乐学汉语สนุกสนานเรียนภาษาจีนเล่มนี้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์นะคะ จากหน้าที่ 4 นะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนถึงคำที่ 8 ใช่ไหมคะ คาบนี้เรามาเริ่มคำที่ 9 กันเลยนะคะคำที่ 9 นะคะ看黑板看黑板看ก็คือแปลว่าดูนะคะ黑板ก็คือ 黑板ก็คือกระดานดำนั่นเองนะคะ看黑板ดูกระดานดำต่อมานะคะ请安静请安静请ตัวนี้นะคะก็คือโปรดหรือว่ากรุณา หรือจะแปลอีกคำหนึ่งว่าเชิญก็ได้นะคะ安静ก็คือเงียบนะคะ请安静ก็คือโปรดเงียบกรุณาเงียบนะคะ อย่างเช่นเราซื้อบอกเด็กๆว่า你们请安静ก็คือพวกเธอโปรดเงียบหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะคำที่ 11 นะคะ听我说听我说听ก็คือฟัง我ฉัน说ก็คือพูด听我说ฟังฉันพูดนั่นเอง ต่อมา跟我说跟我说跟ก็คือตามหรือว่ากับก็ได้นะคะ我ฉัน说พูด跟我说พูดตามฉันนะคะ ในภาษาจีนจะมีการสลับคำสลับไวยากรณ์กันเล็กน้อยนะคะ มันจะไม่ได้แปลตามตัวภาษาไทยหมดทุกคำนะคะ เหมือนคำที่ 11 เนี่ย听我说ฟังฉันพูด อันนี้อาจจะตามตัวนะคะ แต่ว่าคำที่ 12 เนี่ยจะไม่ใช่แล้วนะคะต่อมาคำที่ 13跟我读跟我读跟 ตาม我ฉัน读อ่าน跟我读อ่านตามฉัน ต่อมา跟我写跟我写跟ก็คือตาม我ก็คือฉัน写ก็คือเขียน跟我写ก็คือเขียนตามฉัน ยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะ跟我去跟我去去คืออะไรคะ去ก็คือไป跟我去ก็คือ ไปตามฉันหรือว่าไปกับฉันก็ได้นะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ看黑板ดูกระดานดำ请安静โปรดเงียบ听我说ฟังฉันพูด跟我说พูดตามฉัน跟我读อ่านตามฉัน跟我写เขียนตามฉัน เด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนการอ่านออกเสียงด้วยนะคะต่อมานะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนที่2นะคะ第二课你叫什么名字เธอชื่ออะไรนะคะ来看มาดูนะคะ 老师คนนี้ถามเด็กๆว่าอะไร你叫什么名字你叫什么名字แปลว่าอะไรคะ เธอชื่ออะไรนะคะ เด็กๆเขียนคำแปลไว้ข้างๆประโยคหรือว่าข้างบนตรงนี้หรือว่าข้างๆตรงนี้ก็ได้นะคะ เด็กผู้ชายตอบแนะนำตัวเองว่า我叫丁丁我叫丁丁แปลว่า ฉันชื่อติงติงนะคะ แต่เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ได้ชี้ไปที่เด็กผู้หญิงแล้วก็แนะนำเพื่อนด้วยนะคะว่า他叫美美他叫美美ประโยคนี้ก็คือ เขาชื่อเหมยเหมยนั่นเองนะคะ แต่เขาตัวแรกตัวนี้นะคะ หมายถึงเขาที่ใช้กับผู้หญิงนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเขาผู้ชายจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่ง你叫什么名字我叫丁丁他叫美美ด้านล่างนะคะ你เธอหรือว่าคุณเจียวชื่อว่าเรียกว่าคำนี้อาจจะแปลว่าเรียกอย่างเดียวก็ได้นะคะ เช่น我叫你ฉันเรียกเธอ ฉันเรียกคุณ แบบนี้นะคะ ต่อมา什么什么อะไร名字名字ชื่อนั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ汉字好记นะคะ อักษรจีนจำง่ายนะคะ เพราะว่าอักษรภาษาจีนเนี่ยจะมีที่มามาจากรูปภาพนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนแปลงพัฒนากลายเป็นตัวอักษรสวยงามในปัจจุบันนะคะดูคำแรกที่เขายกตัวอย่างนะคะ เจี้ยน เจี้ยน ก็คือมองดูมองเห็น อักษรโบราณเขียนเป็นรูปคนนั่งอยู่ ด้านบนเป็นรูปดวงตาโตมองตรง หมายถึงมองดูหรือว่ามองเห็นนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มแรกก็จะเป็นแบบนี้ เป็นตัวคนใช่ไหมคะ แล้วก็มีดวงตา แล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ เปลี่ยนมาเรื่อยๆ จนเป็นตัวแบบนี้ในปัจจุบันนะคะ จริงๆตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีอักษรเต็มนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าตัวจีนที่เป็นอักษรย่อนะคะ ซึ่งอักษรย่อก็จะมีขีดที่น้อยลงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นตัวเต็มขีดมันก็จะเยอะกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยภาษาจีนกลางที่ยังใช้ตัวเต็มแบบมีขีดเยอะๆเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประเทศไต้หวันนะคะ ประเทศไต้หวันจะยังคงใช้ตัวอักษรจีนที่เป็นตัวเต็มอยู่นะคะ ถ้าเป็นตัวเต็มเนี่ยคำว่าเจี้ยนตัวนี้เนี่ยก็จะมีขีดข้างในนี้อีกนะคะ แต่ถ้าเป็นประเทศจีนในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะใช้จีนที่เป็นอักษรย่อนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เขียนง่ายแล้วก็จำได้ง่ายกว่านะคะเรามาดูด้านล่างนะคะ ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันได้นะคะ你叫什么名字你叫什么名字ก็คือ เธอชื่ออะไรนั่นเองนะคะ ต่อมา เด็กผู้หญิงตอบว่า我叫芬芬我叫芬芬ฉันชื่อเฟินเฟินด้านล่างนะคะ เด็กผู้ชาย我叫东东我叫东东ฉันชื่อตงตงนั่นเองนะคะหน้าต่อมาหน้าที่ 17 นะคะ你们知道吗เด็กๆรู้ไหมว่าอันนี้เป็นความรู้อีกเล็กน้อยนะคะเราซื้อก็จะพยายามแทรกไปให้นะคะในแต่ละบทนะคะเรามาดูตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าชื่อสกุลของชาวจีน การใช้แซ่หรือว่านามสกุลเนี่ยของชาวจีนจะอยู่ด้านหน้า ส่วนชื่อจะอยู่ด้านหลัง ซึ่งจะกลับกันกับของชาวไทยของคนไทยใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นเฉินติงติงเฉินก็คือแซ่หรือว่านามสกุลนั่นเองนะคะ ติงติงก็คือชื่อคน แต่ว่าแซ่ตรงนี้นะคะ ตามด้วยชื่อในที่นี้เนี่ย ในตัวอย่างตรงนี้นะคะ เหมือนกับชื่อเด็กๆข้างล่างตรงนี้นะคะ การใช้ชื่อพยางค์ที่2และพยางค์ที่3เนี่ย เป็นคำซ้ำกันแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในคนที่สนิทกันนะคะถ้าไม่สนิทกันเขาส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกเป็นชื่อเต็มมากกว่านะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นเด็กๆคนนี้เฉินติงติง ถ้าเป็นคนที่สนิทกันเขาก็จะเรียกติงติงหรือว่าเสี่ยวติงก็ได้นะคะ เถียนฟางฟางก็คือฟางฟางหรือว่าเสี่ยวฟางนะคะ หลี่เฟินเฟินหลี่ก็คือแซ่ใช่ไหมคะ ตัวแรก แล้วก็เฟินเฟินหรือว่าเสี่ยวเฟินแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้สำหรับคนที่สนิทกันนะคะ ยกตัวอย่างหนึ่งก็คือหลี่เย่เหมยนะคะหลี่ก็คือแซ่เย่เหมยก็คือชื่อนั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งหลิวอี้เฟยหลิวอี้เฟยก็คือหลิวก็คือแซ่อี้เฟยก็คือชื่อนั่นเองนะคะอ่ะเรามาฝึกอ่านกันนะคะ ตูอี้ตูนะคะ ประโยคนี้ไม่ยากนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คนแรก我叫丁丁我叫芳芳我叫美美我叫明明我叫丽丽我们来看作业นะคะ เรามาดูการบ้านนะคะ วันนี้เราซื้อไม่ได้ให้ยากเลยนะคะ你们打开书เปิดหน้าที่ 20 นั่นเองนะคะ หน้านี้ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย猜一猜他们是谁ลองทายดูนะคะว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเป็นใครนะคะ作业นะคะ การบ้านก็คือ ดูตัวอย่างคนแรกนี้นะคะ คนแรกเขาให้ประโยคนำมาว่าไงคะ我叫นะคะ ดูว่าเด็กที่ใส่เสื้อสีฟ้าก็คือตงตงตงใช่ไหมคะ我叫东东สีเทาๆอ่อนๆตรงนี้นะคะ เขาเอาพัดปิดหน้าไว้ใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆเขียนว่า我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อของเด็กคนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กผู้หญิง我叫จุดๆๆนะคะ ดูจากรูปข้างบนนี้นะคะ ดูจากสีเสื้อหรือว่าทรงผมก็ได้ใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะการบ้านนะคะ วันนี้เราซื้อให้แค่ 3 ข้อเองนะคะ ส่วนในบทเรียนนี้เนี่ยก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เราซื้อก็จะพยายามสอดแทรกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เราซื้อก็อยากฝากเด็กๆนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ฝึกอ่านนะคะสำหรับคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เราซื้อก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย